เชียกี เสียเวยเสียแกงจือเปิ้ง เฮียงนายกงเฮียงอยู่เสียว เองเฮียงเสียงทางลูกกอก ความเพียวสุยขีสุตาติหูหลงแกง อีเน่งกำตงอีสิงเฮียงปิ๊กบูสุยอาเฮียง กูแกงเฮงเสียแกงเจอีเนียมจูฮุกจีเน่งเจอ เองเฮียงเสียงทับทอลอนีตีแกงตางที่ยาโส หุยหัวเพียงกวางนาย ที่ผู้มวยเยี่ยวบงเจิง อย่างเส้งสามเป้าเลยเกียร์ที่ยังว่าแชงสลายเคียงอาหู นายหมอผู้พอลีเกียลีทอลีทำก็แย่ต้อย จวงซิมอีองเชง เงียงหมอกวางลิม ห้าวเจอเสงซิมเสียงเฮีย ตางป้ายเชง เฮียงหัวเชง เฮียงหัวเชง อีกซิมวีใจเชง ซิมทองหัวกายเต่าหลีจงแสงจืดทาปุกใหญ่เห่าตวงสีจงบุกลี่ตั้งเนียมอยู่เฮียง เฮียงหัวเชง เฮียงหัวเชง อีกซิมวีสามเชง เอิงเคิงสามเชงสามกายหกหมอไหลลิม เฮียงหัวเชง เฮียงหัวเชง สามเป้าสี่ เปิงก็อุ้ยเจียงปวกเหล่งฮงสิงเทียงสือ กิมกือสุรภู ตะลักเถียถาม
เอ่ยชื่อลูกหลานแล้วยกมือไหว้นี่นะครับ
ซิวแจร้อยชามเยียงสือปอเอิง คุณสิริชัย ประดิษฐ์พงศ์ คุณสิริพงษ์ ลูกสาวพงษ์ลดา สะใภ้สุจินดา คุณวัลภา หลานนายชายกรพงศ์ คุณไตร คุณกฤษ หลานนายหญิงสุวิดา วรัตนิดาเลยครับ วรัตนิตา พลอยไพลิน กีรติ นัชชา หลานนอกหญิงอรดี ทายหาแกไหลหัวเห้ากวางหนังเต้ง เจียกยิก กีซิวองเฮียง เพียงเส้งไปอยู่ลายกิมเสียกวางตง ทงอุยติงเสียงกูข้าว ลิมเต่าเซ็ง คุณพ่อศิลป์ ประดิษฐ์พงษ์ จึกอุยจือเล่งม่วงเมียแซอี เกิดวันที่ 24 กุมภา 2477 ตายหางจงกิม 65 年岁 เชิญยินแห่งนี้ 4 เดือน ชิวไปหิ ไปวันที่ 5 พฤษภาคม 65 เวลาดี โอ้ เชียกเหนียม เรื่องอีฮุงกุยไซ ทบไปอ้วงหนังคอ ห้าวสือตุยซือหนังชีมตะขาวชามลักจีเกียง อิมไก่ปุกเก่าถือขี้ยังเชี่ยบองลุ่งเบ่งเหมียวยิงซิมเสียงตัวเก่งกับจู จิวอีวักธรรมบูชาขีเตียงเต่าเชียงกงติดเทียงเหลี่ยมเสียว ผูกใจ ที่สวงชอยฮุกขอฉามเหล่งใจหงสงเหตุข้อตุงเกง อิมเจ็กเต่าเชียงชอขี้เก่งกู่กวงบุ้งเจ็กเต่า เจ้าเกี่ยวสิบวางสามสี่จูฮุกถอสับ กังดิ่มเฮียงตัวจริงหนึ่งกงเต็ก เป็นเจียงตักเย็กไส้เจีย ขอบเวเหล่งแบ้ เจ้าเพียงอิมหู้เหม่งหู้เน็บเจียวว่องเจีย ลินเต่าเซ็ง คุณพ่อศิลป์ประดิษฐ์พงษ์ จึกเวยเจียวโฮงเก่าตัวเทียเก่งบุญฉ่ำสิ่งชื่อเหลียงเอง ใส่แซ่แกแวกอย่างอีเอียงโอมัวมุ่งเก็บเก่ง กิมจุงจี้อยู่งอจิงกวางเก่าข้าปุกเต็กจอขี เก่งกูกวางมุ่งหกและอยู่งอหลังโมนีสวยเชิญที่เหม่งนี่ สี่ด้วยชิวกวนกวางโล่งเหม่งเหมียวยิงซิมเสียงตัว เก่งกับจูกีซิ่วแปะปาย